ระบบเทพแห่งความโกลาหลแห่ง douluo ตอนที่หนึ่ง ซงปายหยวนข้ามไปแล้ว เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหน เป็นที่ที่ไร้แสงสว่าง เขาสังเกตจากบริเวณรอบข้างพบผนังหินล้อมรอบตัว อ่า นรกสีนะห้าห้าห้า ใช่สินะเราตายไปแล้วนี่ ซงปายหยวนชายหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปี พนักงานบริษัทการค้าแห่งหนึ่งในตงโจว เขาเป็นแค่เซลล์ขายเครื่องใช้ไฟฟ้า เป็นพนักงานขั้นต่ำที่ได้เงินเดือนที่แสนจะน้อยนิด แม้จะถูกกดขี่จากเจ้านายบ้าอำนาจ ไหนจะเพื่อนร่วมงานที่ดูแคลนเขาที่ไม่มีเงิน แต่เขาก็ไม่ได้สนใจ ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสุดความสามารถ ซงปายหยวนเกิดในครอบครัวยากจน แต่ซงปายหยวนก็ขยัน ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินเพื่อสร้างครอบครัวกับแฟนสาวที่คบกันมากว่า สิบสอง ปี ซงปายหยวนนั้นหล่อเหลา แม้จะยากจนก็เถอะ รูปลักษณ์ที่ไม่มีใครเทียบได้ คิ้วคมเสมือนดาบ ตาคมดั่งพญาเหยี่ยวที่จ้องมอง จมูกโด่งเสมือนภูเขาไทซ่าน ริมฝีปากเปรียบดั่งยามดอกบัวผลิบาน ผมดกดำสมเป็นชายชาตรี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตร ไม่ว่าเดินไปไหนๆก็จะมีสาวๆมองมาที่เขา ตลอด พูดง่ายๆถ้าเขาไม่จนจริงๆ เขาคงเป็นไอดอลหรือดาราดังไปแล้ว ทั้งความสุขุมและความใจเย็นของเขานั้นช่างมีเสน่ห์ วันนี้เป็นวันเกิดของแฟนสาวแสนสวยของเขา เขาได้เตรียมช่อดอกไม้และของขวัญเพื่อมาเซอร์ไพรส์แฟนสาว เธออยู่ในอพาร์ตเมนต์ชั้นที่ สิบแปด ซงปายหยวนเดินเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ด้วยความมั่นใจ กดลิฟต์ อ้าว ชิบหาย ลิฟต์เสีย แม้ว่าจะพยายามกดเท่าไหร่ก็ไม่มีสัญญาณว่าลิฟต์จะเปิดออกเลย เขาจึงลากขาทั้งสองข้างของเขา เดินบันไดขึ้นไป ใช้ความพยายามกว่าครึ่งชั่วโมง ก็ได้มาถึงหน้าห้องของหวานใจของเขา แสงรำไรจากช่องประตูที่ไม่ได้ปิดสนิท เขาเองคิดว่าคงเป็นแฟนสาวของเขาที่ลืมปิดประตู เขาจึงเปิดประตูและเดินเข้าไปด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส หวังว่าแฟนของเขาจะดีใจที่เห็นเขามาเซอร์ไพรส์ตัวเองมาในวันเกิดของเธอ หอร้าง หอร้าง ตับ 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 ห้องนอนมีเสียงออกมา ไม่ใช่เสียงอื่นใดแต่เป็นเสียงของแฟนสาวของเขาเอง ที่เหมือนว่าจะได้รับความเจ็บปวด แต่ก็ฟังดูเหมือนมีความสุข ซงปายหยวนไม่ใช่คนโง่ เขารับรู้ได้ทันทีว่าในห้องนอนของแฟนสาวมีอะไรเกิดขึ้น หัวใจของเขาเจ็บปวด คนที่รักกันมากกว่า สิบสอง ปีทำไมถึงไปเย็ดกับคนอื่นได้ เขาคุกเข่าลงทันที เนื่องจากไม่มีเรี่ยวแรงเหลือ ไม่ว่าจะบอบช้ำทางจิตใจ หรือการเดินบันไดขึ้นมาอีกสิบแปดชั้น ซ่งป่ายหยวนคุกเข่าอยู่นานกว่าครึ่งชั่วโมง แต่ก็ยังมีเสียงคร่ำครวญออกมาจากห้องนอนอย่างต่อเนื่อง ออร้างออร้างตับตับตับแรงอีกที่รักคำพูดเหล่านั้นเล็ดลอดออกมา ในใจของเขาคิด ทำไมเอากันนานจัง เขาไม่กล้าที่จะเปิดประตูเข้าไปกลัวจะเห็นภาพที่ปาดตา ถึงจะจินตนาการออกว่าสิ่งใดที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ก็เถอะ จึงได้แต่นั่งคุกเข่าอยู่หน้าห้องนอนอ เวลาผ่านไปอีกสักพักใหญ่ๆ ประตูก็ได้เปิดออก แฟนสาวของเขานุ่งผ้าขนหนูสีขาวออกมา ซ่งป่ายหยวนถามเธอเธอทำไมทำอย่างนี้กับฉัน แต่คำพูดของผู้หญิงที่เขารักมาตลอดสิบสองปี คือนายคิดว่านายเป็นใคร นายคู่ควรกับฉันหรือไง ซ่งป่ายหยวนโมโหมากได้แต่ด่า เธอเธอ อีดออกอ อีกระหรี่ ทันใดนั้นเขาก็ยืนขึ้นและผลักประตูเข้าไปเพื่อจะดูหน้าชายชู้ว่ามันเป็นใคร เมื่อเห็นเขาถึงกับผงะหลัง พบว่าชายชู้ที่เธอนอนอยู่ด้วยนั่นคือเจ้านายของเขาเอง ไอ้เหี้ย มึงมึงมึงไอ้อ้วน ไงป่ายหอยวนอ แฟนของแกแจ่มดีนี่หว่าเธอขย่มมันมากเลยล่ะ เจ้านายของเขาพูดออกมาในขณะที่กำลังสูบบุหรี่ไปด้วย ซ่งป่ายหยวนโกรธมากตะโกนขึ้น ไอ้เลว ไอ้สัตว์ มึงตาย ความโกรธเขาครอบงำ เขาไม่คิดผิดถูกอะไรทั้งนั้น เขาวิ่งไปห้องครัวคว้ามีดปอกผลไม้และวิ่งกลับมาที่ห้องนอนที่ไอ้อ้วนและแฟนสาวของเขาอยู่ เขาจะแทงพวกมันทั้งสองคอนอ ด้วยความโกรธเขาจึงไม่ยับยั้งใจใดๆทั้งสิ้น พุ่งมีดปลายแหลมด้วยความเร็วสูง กะว่าจะแทงให้ทะลุพุงอ้วนๆของเจ้านายบัดซบที่เป็นชู้กับแฟนสาวของเขา ก้าวที่สี่ก่อนอาชญากรรมจะเกิดขึ้น สะดุด ชิบหาย เขาพุ่งทะยานอย่างกับนักว่ายน้ำฟรีสไตล์หนึ่งร้อยเมตรออกนอกหน้าต่างของระเบียงห้องนอนแฟนสาว ไอ้เฮียเอ้ย น้ำตาไหลเป็นสาย คำสุดท้ายที่เอื้อนเอ่ยของเขาก่อนที่จะตกลงมาก็มีแต่คำว่า ไม่มีคำลาจากเธอสักคำ ฉันเหม่อมองตัวเธอลับห่างไกล ปล่อยฉันเคว้งคว้างเหมือนคนเจียน ตุ๊บ ที่ฟุตบาทหน้าอพาร์ตเมนต์ วาย กรีซผู้กรีซไม่ใช่แฟนคลับของคนนี้นะ ตัดมา ณ ปัจจุบัน ซ่งป่ายหอยวนอ เฮอนึกไปก็เท่านั้น ดูสถานการณ์ปัจจุบันดีกว่ามีแต่หินรอบตัว ที่นี่คือที่ไหนกันแน่ นรกสินะ เขาคิดในใจ เอ๊ะ แต่ช่องทางด้านหน้าที่มีแสงรำไรอยู่ด้วย เขาก็คิดขึ้นว่าถ้ำหรือเปล่า ข้างซ้ายก็หิน ข้างขวาก็หิน ด้านหน้าก็มีหิน ด้านล่างก็มีแต่หิ หือ ไม่ใช่นี่หว่า น้ำแดง อะไร ลออ ลือ เลือด เลือด เอ้ยเลือด บ่อเลือดขนาดใหญ่อยู่ด้านล่าง ซ่งป่ายหยวนตกใจและแปลกใจมากทำไมเราถึงลอยอยู่บนบ่อเลือดได้ล่ะ ไม่ใช่สิ อ้าวเอ้ย เราโดนแขวนอยู่นี่หว่า มีเชือกแขวนตัวเขามาจากผนังหินด้านบนอ เขาพยายามขัดขืน พลิกตัวเพื่อที่จะหนีเอาตัวรอดไปได้ แต่ไม่ว่าพยายามจะขัดขืนสักเท่าไหร่ ก็ไม่เป็นผลอ ก็ตัวเขานั้นเป็นแค่เด็กทารกที่ยังไม่ถึงหนึ่งเดือนด้วยซ้ำ อะไรเนี่ยทำไมเราถึงเป็นเด็กได้ล่ะ ซ่งป่ายหยวนพยายามคิด นึกอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น หรือว่านี่คือการเกิดใหม่ใช่แล้วต้องเป็นอย่างนั้น แน่นอน เกิดใหม่ เกิดใหม่สินะเขาดีใจมาก แต่ทว่าเมื่อคิดดูอีกทีนี่เหมือนนะว่าเราก็กำลังจะตายอีกรอบนี่สิ บ้าเอ้ย แต่เมื่อเขาได้กวาดตามองอ ด้านหน้าบ่อเลือด เขาสังเกตดูว่ามีคนอยู่ประมาณเจ็ดคนเป็นคนใส่ชุดคลุมสีดำห้าคนและมีผู้ชายกับผู้หญิงนั่งคุกเข่าอยู่สองคนพวกเขาถูกมัดมือไว้ด้านหลังตัวเอง ทันใดนั้นชายชุดคลุมดำก็ได้เอามีดปาดคอผู้หญิงและผู้ชายทั้งสองเพื่อเติมเลือดในบ่อเลือด ริมฝีปากของทั้งสองคนก่อนสิ้นลมหายใจ พยายามพูดอะไรสักอย่างกับซ่งป่ายหอยวนอ แต่ซ่งป่ายหยวนเขาก็ไม่เข้าใจสิ่งที่ทั้งสองคนกำลังจะพูดกับเขาเลย จิตใจของซ่งป่ายหยวนรู้สึกเจ็บปวด ทำไม ทำไมกัน ทำไมเราถึงเจ็บที่ใจขนาดนี้ เหมือนหัวใจกำลังจะฉีกขาด ด้วยความเจ็บปวดสติของเขาจึงเลือนลางและสลบไป ภายนอกถ้ำ เสียงอันเกรียงไกรเอ่ยออกมาว่า ไล่ล่าฆ่าพวกมันให้หอมอดอ บุรุษผู้ยืนอยู่บนอากาศ ด้วยใบหน้าที่ดุดัน ความน่าเกรงขามร่างกายที่กำยำแข็งแรง และชุดเกราะสีทองที่เปล่งประกาย เขามีวงแหวนหมุนรอบตัวเก้าวงเหลืองเหลืองม่วงม่วงดำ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 แดง ชายผู้นี้คือ ราชทินนามพรหมยุทธจระเข้ทองคำ ระดับ เก้าสิบแปด ปุโรหิตลำดับที่สองของหอสังฆราชในสำนักวิญญาณยุทธ ได้รับคำสั่งจากมหาปุโรหิตเพื่อกำจัดวิญญาณจันทร์ผู้ชั่วร้ายในพรมแดนที่ติดกับจักรวรรดิชิงหลัว ทักษะวิญญาณที่เจ็ด กายแท้จระเข้ทองคำ จระเข้ทองคำขนาดกว่า เก้าสิบ เมตรแหวกเมฆลงมาฟาดหางเข้าใส่วิญญาณจันทร์ผู้ชั่วร้ายทำให้วิญญาณจันทร์ไร้นับหนึ่งร้อยนั้นตายหมดเกลี้ยงทันที พลังของวิญญาจารย์ผู้ชั่วร้ายเหล่านี้เป็นแค่ปรมาจารย์วิญญาณระดับ สี่สิบเอ็ด จนถึงราชาวิญญาณระดับ ห้าสิบห้า เท่านั้น จึงมิอาจต้านทานการทำลายล้างของจระเข้ทองคำระดับ เก้าสิบแปด ได้เลย เลือดไหลนองและศพกระจัดกระจายเต็มพื้นด้วยพลังมหาศาล เมื่อสนามรบเงียบลงเหล่าวิญญาจารย์กว่า สามร้อย คนจากสำนักวิญญาณยุทธและจระเข้ทองคำจึงได้เข้าไปในถ้ำเพื่อสำรวจว่ามีผู้รอดชีวิตอยู่อีกหรือไม่ ระหว่างเดินทางเข้าไปถ้ำก็ยังถูกวิญญาจารย์ผู้ชั่วร้ายดักลอบโจมตีอยู่เป็นระยะจึงทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บและตายเป็นจำนวนหนึ่ง แต่ก็ยังเดินฝ่าและฆ่าวิญญาจารย์ผู้ชั่วร้ายไปได้ตลอดทาง ลึกเข้าไปในถ้ำพบร่างชายและหญิงที่ไร้หัวอยู่หน้าบ่อเลือด แม้ในถ้ำจะมืดแต่ก็เห็นได้อย่างชัดเจน เหล่าวิญญาจารย์รู้สึกเศร้าสลดใจแอและก็โกรธแค้นต่อเหล่าวิญญาจารย์ผู้ช่วยร้ายเป็นอย่างมาก จระเข้ทองคำก็แอบเขม็นคิ้วด้วยจากภาพที่เห็น หลังบ่อเลือดมีวิญญาจารย์ผู้ชั่วร้ายอยู่อีกห้าคนอ เหล่าวิญญาจารย์จากสำนักวิญญาณยุทธจึงเข้าปราบปรามทันทีด้วยจำนวนที่แตกต่างกันวิญญาณจารย์ผู้ชั่วร้ายจึงถูกสังหารทันที ท่านปุโรหิตเราพบทารกคนหนึ่งคาดว่าจะถูกนำมาสังเวยเพื่อจิตวิญญาณที่ชั่วร้ายจะทำอย่างไรดีขออ รับหัวหน้าทีมย่อยจักรพรรดิวิญญาณเหมยโยระดับ หกสิบแปด เป็นผู้รายงาน นำทารกคนนั้นมาให้ข้าจระเข้ทองคำกล่าวเมื่อทารกได้นำมาถึงจระเข้ทองคำเขาจึงพินิจวิเคราะห์และตรวจดูสภาพร่างกายของทารกน้อยสรุปว่าทารกคนนี้แข็งแรงดีและเมื่อจระเข้ทองคำส่งพลังวิญญาณเข้าไปในร่างของทารกขอจงพบว่าทารกคนนี้ยังมีกายาอย่างบริสุทธิ์อีกโด วยอซึ่งเป็นกายาพิเศษที่หายากมากในทวีปโต้วอหลัวหมื่นปีจะมีสักครั้งที่กายาอย่างบริสุทธิ์จะโผล่ออกมาให้เห็น ซึ่งเป็นหนึ่งในสองกายาในตำนานอีกหนึ่งนั้นคือกายหยินสุดขั้วที่มีอยู่แต่ในบันทึกลับของหอสมุดในสำนักวิญญาณยุทธ เขาตื่นเต้นมากและแปลกใจมากที่ได้พบกับกายาอย่างบริสุทธิ์ในสถานที่เช่นนี้ แต่ก็แอบสลดใจแทนทารกตัวน้อยชายและหญิงสองคนที่หน้าบ่อเลือดน่าจะเป็นพ่อและแม่ของเจ้าหนูนี่จากออร่าที่หลงเหลือทั้งสองน่าจะเป็นราชาวิญญาณและทั้งสองก็ยังเป็นวิญญาจารย์อิสระอีกด้วย เอาเถอะนี่อาจเป็นวาสนาของเจ้าหนูน้อยนี้และข้าพวกเจ้าทั้งสองก็หลับให้สบายเถอะข้าจะเป็นคนดูแลเจ้าหนูนี้แทนพวกเจ้าเอง จระเข้ทองคำกล่าวต่อร่างไร้วิญญาณทั้งสอง